หัวหมุนหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้
เอาไปเปิดเขาเพื่อ
ไอ้แจ็ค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 แป๊บนึง
เอ้ย
ไอ้แจ็คมึงจำช็อตที่เราโนตรงลาดกลางได้ปะ
เออ
เคคิงไซส์อ่ะเขาเข้ามาตีกับเรานะตีเคยเล่นเหมือนกันโดนเคยเล่นตีเหมือนกันนะ
เอาดิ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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
แต่กลัวอันนี้เพราะว่าคนที่คิงไซส์อะคิงไซส์ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งไว้กลัว
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งเหมือนกันไม่ใส่ชุดแก๊งแต่ไม่ใส่ชุดแก๊งมันก็ไม่ใส่ชุดแก๊งนี่เคยเล่นน่ะตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ใส่เหมือนกันเนี่ย
มาดิเอาดิไอเกม
ไม่เรียกคิงไซส์มาสักทีไม่เรียกคิงไซส์มาสักทีอ่ะ
ใครมีเบอร์ใครมีเบอร์
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
แจ็คมึงปั่นเลย
รอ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 
เชื่อกูมันฮาจัด
จัดไปจัดไปเดี๋ยวเราคิงไซส์มาก่อนเดี๋ยวเราคิงไซส์มาก่อน
คิงไซส์อ่ะมึงเห็นป่ะมีหัวลิงคนหนึ่งอ่ะที่ไม่ใส่ชุดอ่ะนั่นแหละช่วยเราอ่ะ
แต่ไม่ชัวร์เป็นคิงไซส์หรือเปล่านะ
คิงไซส์อยู่แล้วไอ้สีเขียวไอ้แขนยาวสีเขียวอ่ะ
ไม่ก็บอกไปดิว่าคิงไซส์ใส่ชุดนอกอยู่นะ
ไม่หัวลิงตรงนั้นหมดเลยคิงไซส์หัวลิงหมดเลยตรงนั้น
เลยตรงนั้นอ่ะไม่มีคนอื่นเลยมีแต่คิงไซส์เว้ยกระลากลางกูจะบอกให้
ใครมีข้าวบ้างอะให้พี่ชักหน่อยพี่ชักจะตายหาแล้ว
มาผมมีอยู่
ที่สภาครับพี่มีคนจะติดต่อเพิ่มครับคิงไซส์มาติดต่อเพิ่มอะไรไม่รู้ครับรอเขาแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยก็ได้ครับเดี๋ยวรอเขาแป๊บนึง
สวย
เดี๋ยวให้เขามาคุยครับ
ไอ้เหี้ยเขามารออะไรกัน
แจ็คเรียกกันใช่ป่ะแจ็คเรียกกันใช่ป่ะเขารออยู่ข้างนอกนานแล้วไอ้เฮียคิงไซส์อ่ะ
เรียกดิบอกเขาดิ
แต่ช็อตนั้นจริงไอเกมเขามาตีแล้วเคอร์เรนสวนเว้ย
เออเคยเล่นสวน
เจอแล้วเจอแล้วคิงไซส์ครับเจอแล้วเจอแล้วคิงไซส์
เมื่อกี้คิงไซส์เข้าไปแล้วสภาไล่ออกมาครับ
เนี่ยนะครับ
เนี่ยพูดแล้วพูดแล้ว
มองไม่เห็นแบบ
แจ็คแล้วเอาเจเข้า
โอเคงั้นผมทอยก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปคุย
เขานี่ครับเขาจะคุยเรื่องนี้ก่อน
แล้วก็มี
เรื่องเนี้ยคิงไซส์ครับคิงไซส์มาขอคุยก่อน
ไหนข้างไหนข้างไหนไปคุย
กำลังเดินมา
ไอเกมเตรียมไม้พร้อมนะไอสัตว์เตรียมไม้พร้อมนะเตรียมมานะไอเกมเตรียมเบิร์คิงไซส์มาเลยนะว่าให้พูดอะไรอะไรบ้าง
เออรู้มือเพื่อนรู้มือ
เกมแล้วเจเข้าแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผมตามพยานหน่วยงานนะเพราะว่าผมไม่ได้นับจากใครนะ
ครับ
ในส่วนในเรื่อง
ผมเข้าใจแต่ว่า
มีเรียกบุคคลที่สามเข้ามาได้ไงครับ
งั้นเดี๋ยว
ก็ต้องรอก่อน
งั้นเดี๋ยวหลังนี้คุยครับ
เพราะว่าเอาอย่างคาบุกิอ่ะไอ้นี่ยังต้องเคยเลี้ยงได้เลือกก่อนเลย
แต่แล้วมันยังไม่ตัดสินไงครับ
ก็ใช่
เดี๋ยวนะอันนั้นมันไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ก็ยังไม่ตัดสินไง
แต่ไม่ได้นับเป็นหลักฐานของเคอรินนะคะอันนั้นอะ
ไม่เขามีเรื่องจะคุยกับคุณไงก็ไม่ตัดสินอันนี้ไงผมรอได้
มี story อยู่ไงครับ
เรื่องหมุนนะเรื่องหมุนก็ผมรอได้ไงมันผิดอะไรผมไม่ได้บอกว่าไม่ฟังไอ้เรื่องหมุนเลยนะผมก็คิงไซส์มาคุยก่อนไงจะได้จบเคลียร์ไปก่อนงงอะไร
มันได้เหรอครับสภามี story อยู่แล้วเอา
ก็ผมรอหมุนได้นี่ไงผมก็บอกอยู่เนี่ย
ไม่อันนี้ถามก่อนอันนี้คือพยานถูกไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เขามีอะไรจะคุยคนละเรื่องกับผมเลย
อ๋อคนละเรื่องเอา
ใช่ครับ
คนละเรื่องไปที่หลัง
ถ้าคนละเรื่องที่หลังครับเพราะว่าคุยเรื่องนี้ก่อนเอาหมุนเลยอันนี้
ผมรอหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยเดี๋ยว
ไม่ได้ขอชี้แจงก่อนลูกเต๋าอ่ะมันจะมี1 ถึง 6โดย1เลข1ลูกเต๋า1เนี่ยจะเป็น30ก็คือไล่ไปเลย6ขั้น
30 40 50 60 70 80
ตามเลขลูกเต๋า
รีบพาเข้ามารีบพาเข้ามา
เนี่ยครับมาแล้วครับเปิดเลยครับ
เลขห้าเลขห้าเท่าไหร่
5ก็จะได้ 70
ไหนเกมไหนอะ
นั่นแหละตามนั้น
นี่ยังไม่ทอยอันนี้คนข้างนอกทอย
อ๋อ นี่ test อ๋อนี่ test เอาเฮียเอาใหม่อ่ะ
ข้างนอกทอย
ใครทอยกินทอยเลยเขียวเลยเขียวเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคิงไซส์มาครับ
คนในเจ้าตัวที่เขาไปนัวที่โดนเขา
อันนี้ไม่ตัดสินเนาะว่ายังไม่เริ่มการทอยแล้วเนี่ยเจ้าตัวมาแล้ว
นี่คือคิงไซเข้ามาได้เหรอ
สภาตัดสินไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ว่า
เดี๋ยวคิงไซส์ตะกี้คือผมบอกนะเนื้อเรื่องมีทั้งหมดอยู่แค่3แก๊ง
ก็ผมบอกว่าคิงไซส์จะมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าสภาไล่เขาออกไปไง
คิงไซส์จะมาตั้งนานแล้วสภาไล่ออกไป
ใช่ ผมพูดอ่ะก็คิงไซส์บอกผมว่าสภาไล่ออกไปไงครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ก็ตะเกียใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมคุย
ก็เหตุการณ์ที่ผมนั่นแหละที่ผมบอกว่าคิงไซส์จะมาแหละเขาเข้ามาปุ๊บเขาโดนสภาไล่ออกไปครับ
อ่ะแค่พูดถูกต้องไหมถ้างั้น
ไม่ใช่เขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้ว
อ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าก็แค่เขามาพูดเขามาอธิบายถูกต้องไหม
ไม่ใช่ครับเรื่องของเขาเลยเนี่ยเรื่องของเขาเลยในส่วนของเขาเนี่ยในส่วนของเขาที่เขาโดนเหมือนกัน
มาถ้าเรื่องของเขาก็ต้องไปไว้ที่หลังครับ
ก็ผมก็รอได้นี่ไงหมุนน่ะ
ก็เขา
ไม่ผมต้องสภาก็ต้องเคลียร์ตามลำดับครับ
โอเคกันก็หมุนครับแล้วก็รอคุยกับเขาต่อก็ได้
ครับ
เอาคิงไซส์ออกไปก่อนครับ
ถ้าทอยได้1จะได้30 2 40 3 50
หลงครับใน
4 60 5 70ถ้าได้6
ก็คือมันเหตุการณ์เดียวกันทำไมจะมาเล่าไม่ได้เหรอ
มันเหตุการณ์เดียวกันนะเว้ย
เหตุการณ์เดียวกัน
เหตุการณ์เดียวกัน
ให้เขามาเล่า
ไหนตะกี้บอกว่าคนละไม่เกี่ยวกันของคิงไซส์
มันน่ะก็คือเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่ามันคนละแบบคนละตอนไงครับ
อันนี้เขาพูดวกไปวนมา
เอาพยาน
อันนี้เหมือนมีอยู่ดีก็มีเรื่องเพิ่มเข้ามา
สุดท้ายสภาก็บอกว่าอย่างนี้ตามที่สภาหน่วยงาน
ผมก็แจ้งไปแล้วครับว่า
งั้นผมขอ
แต่วันแรกแล้ว
ทอยก่อนเรื่องคิงไซส์ค่อยคุยทีหลัง
คุณก็ไล่เขาออกไปไงคุณก็เอาแต่ฝั่งเขาเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่ได้ฟังผมเลย
อย่าไปฟังเลย
สองฝั่งพร้อมนะครับจะทอย
ไม่พร้อมครับ
3-2ทำไม
ไม่พร้อม 3-2 ไม่พร้อมไม่นั่นแหละ
ผมทอยเลยนะ
ถ้าเป็นงั้นเราจะบอก3-2ทำไมวะ
ก็คิงไซส์เขาก็โดนทำร้ายครับในวงนัวครับสภา
ครับสภา
40 ใบ
คิงไซส์เขาก็โดนตีในวงนัวครับไม่เรียกเขามาคุยหน่อยแล้วครับ
บอกเลยสภาหัวร้อนอ่ะเจออย่างเงี้ยหัวร้อนอ่ะ
เขาก็อยู่วงนัวกับผมนะครับ
เขาฟังเราที่ไหน
เขาไม่ฟังไม่พูดทำไมวะ
ชื่อแก๊งเคอร์เรนปะล่ะ
เออขอโทษ
ไม่ใช่ลูกรักไม่ฟังไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ไม่ใช่จริง
เดี๋ยวไม่แล้วตอนนั้นน่ะที่จะบอกว่าคิงไซส์โดนแทงอ่ะคือก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องนี้เข้ามาเลยนะ
ผมก็แจ้งแล้วว่าคิงไซส์เป็นพยานแล้วคุณก็ไล่เขาออก
พยานไม่คุณบอกว่าพยานแต่ตะกี้สิ่งที่น้องคุณพูดคือคิงไซส์ก็โดนแทงนะ
ก็ใช่ไงก็เขาก็เป็นพยานไงครับงงอะไรก็คือพยานก็คือโดนแทงด้วยมันก็งงอะไรตรงไหนครับก็โดนเขาแทงไง
พี่ไม้ขอเข้านะพี่มีครับปะ
เพราะ
อันนั้นคือผู้เสียหายหรือว่าไงครับ
เขาคือคนโดนนะครับเขาคือคนโดนด้วยเนี่ยคนลูกหลงอะเอาง่ายๆครับคือคนโดนลูกหลงจากเคอร์เรนต์อะ
เขาใส่หน้ากากลิงเสื้อเขียวกางเกงดิกกี้อ่ะกางเกงสีครีมอ่ะหน้ากากลิง
งั้นเรียกเข้ามา
ตีผม เขาช่วยฝั่งนู้นตีมั้งผมไม่รู้อ่ะ
ก็เหมือนกันนะไอ้แจ็คเหมือนที่แบบ
สุดท้ายก็ไม่ได้
คาซ่าเราเคยเล่นมันไปโดนเคยเล่นอ่ะไอ้เหี้ยอารมณ์เดียวกันเลย
อ่ะไหนคิงไซด์พูดเนื้อหาเลยมา
ก็ผมก็ นอนฟังอยู่นานแล้วอะ ในเหตุการณ์นั้นนะ แล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็ตอนเขาตีกันอะอยู่ๆเขาก็มาตีผมอะ
แล้วคุณใส่หน้ากากหรือเปล่าเขาได้ใคร
เคยเล่นนะครับ
แล้วคุณใส่หน้ากากหรือเปล่า
ใส่ครับ
เออแล้วคุณปลอมตัวหรือเปล่าคุณใส่ชุดคิงไซส์เปล่า
ไม่ได้ใส่
อันนี้ผมเห็นนะครับคิงไซส์ตอนแรกใส่ครับแต่ถอดเกาะตรงตอนก่อนที่สองแก๊งจะมาถึงครับ เคอร์เรนก็อยู่ครับตรงนั้นอะ
หมายถึงว่าตอนจังหวะแทงสิ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าตอนที่เขามาไง แล้วเคอร์เรนก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ไม่คือไอ้ก่อนนั้นนะเกี่ยวผมหมายถึงว่าก่อนที่แทง
ก็ผมบอกได้ว่าชุดเนี้ยเขาก็เห็นเคอร์เรนก็เห็นคนนี้ก่อนที่จะถอดชุดไงครับ
ไม่เห็นครับมีหลักฐาน
ก็แล้วแต่ไปเฮียคิงไซส์เอาเองนะจ๊ะ
อยู่ก็ตีผมอะทั้งๆที่ผมไม่ได้ใส่ชุด NBA ด้วย
คุณฟังผมนะคุณถือไม้ตีผมก่อน
ไม่ใช่หรอ
แต่หน้ากากลิงใช่ครับผมก็รู้ว่าฝั่ง NBA ผมไม่รู้ว่าใครจังหวะนั้นมัน
ชัวร์ปะชัวร์ปะ
ผมไม่แน่ใจ
ไม่ผมถามหน่อยว่าผมจะควักไม้ทำไม
เอาดิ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 
ผมควักทำไมอะ
เอาดิ
ผมไม่แน่ใจครับผมนึกว่าฝั่ง NBA เพราะผม
ใช่หรอ
ชุดมันสีคล้ายกันด้วยครับ
คุณมีหลักฐานป่ะว่าผมถือไม้อะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมหน้ากากลิง
ไม่แน่ใจก็อย่าพูดดิครับ
ผมไม่ชัวร์ครับ
ก็คือผมโดนผมยืนอยู่นิ่งๆอ่ะจะหลีกทางแล้วอ่ะอยู่ๆไอ้ผ้าโพกหัวมั้งมาตีผมอ่ะ
อันนั้นจบนั่นคือคิงไซด์เดี๋ยวคุยกับเคเดนต่อเดี๋ยวขอเคลียร์ BA ให้จบ
มาหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนหมุนหมุนแล้วหมุนเลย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 
หมุนแล้ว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 
โอเคได้แล้ว
หมุนแล้ว40ใบอ่ะ
คุย
ไม่ได้ขอคุยกับ ABA ก่อนคิงอ่ะไอ้นี่ก่อนตำรวจหมอเท่าไหร่
ไม่ครับเดี๋ยวคุยกับคิงไซด์ก่อนก็ได้ครับเหมือนไอ้นี่คาบุกิกับนี่แล้วครับเดี๋ยวรอได้ครับผมรอได้ผมรอได้เดี๋ยวคุยกับคิงไซด์ก่อนกันเลย
เทียขอเทียคู่ไอ้คู่คิงไซด์ก็ต้องรออยู่ดี
ก็ใช่ครับก็รอคุยกับคิงไซด์ก่อนครับ
แต่เรื่องตำรวจกับหมอเราอ่ะตอนนี้12 12 8ถูกปะ
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับรอคือเดี๋ยวเคลียร์ทีละเรื่องได้ไหมครับไอ้เรื่องตำรวจงานมัน
อันนั้น NBA เชิญครับออกข้างนอกเลยครับ
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
ตกพัดเลยลงมา
คุยเสร็จแล้ว
มาช่วยนำเน่อ้าย
คิงไซด์ตรงกลางเลยครับ
เกมแล้วผู้หญิงนี้ไม่ได้ชุดแก๊งผู้หญิงแล้วอ่ะ
เอาเรื่องถูกไหม
ก็จะไม่ได้อัพไปที่ทางวันเดียวทำวันเดียวใครจะทำเสร็จเลย
ฮัลโหลได้ยินปะ
อะไรอ่ะเจ๊ชุดอะไรอ่ะ
พัก story วันเดียวไอ้เหี้ย
เจ๊ใส่ชุดเลยว่าหรือว่าไง
เออวันละเจ๊ไอสัตว์เดี๋ยวกูต้องออกไปทำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลือลือ เดี๋ยวลือลือไอเกมเร่งชุดผู้หญิงให้หน่อยนะเพื่อนเพราะว่ากูสั่งไปนานแล้วนะไอเนี้ย เกม เฮียเกมใครอยู่ใกล้เกมตกกระบาลไปดิ
ว่า
เรื่องชุดผู้หญิงเนี่ยรีบๆหน่อยนะเอาเสื้อยืดมาก่อนได้อะไรก็ได้เอาง่ายๆมาก่อนอะ
เอาตัวเดียวกันนะตัวเดียวเลยนะ
เออเอามาเขาใส่ก่อนนะเพื่อน
ราคามาบัตรแก๊งออกครับ
ทำไมเขาต้องไล่เราออกจากประตู
เดี๋ยว เอาแล้วเขาจะไล่ทำไมเอามันฟังได้ไม่ใช่เหรอ
มันฟังได้ดิเราก็เกี่ยวไอ้
เอ้า
เรื่องเดียวกันมันเรื่องเดียวกัน
เขาทำเรื่องอะไรครับ
เรื่องบัตรเราออกมาใหม่เนี่ย
เตรียมแต่กิ่งไซ
มีเอครับรบกวนออกไปข้างนอกด้วยเนาะ
มันฟัง
ให้ความร่วมมือนิดนึง
มันฟังไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้เนาะ ใครแก๊งมันครับ
ไม่เดี๋ยวเหตุการณ์เดียวกันนะ
เดี๋ยวประชาชนทางนี้หน่อย
เหตุการณ์เดียวกันนะ
บัตรประกันต้องมีคนละกี่ใบนะผมมีประมาณ7ใบ
แจ็คหน้าพี่แบบแก่จัดเลยอ่ะ
สภาเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ไอเกม
รู้แล้ว
เกมอย่าเพิ่งให้เหรียญเขาไปเข้าแก๊งนะเพื่อนอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเผื่อเขาจะเข้าไปอยู่คิงซ้ายเขาไปตีเพื่อนกูจะให้เขาไปตีกับพวกเหี้ยเคยเล่นก่อน
ยังไม่ได้ใจเหรียญเพื่อนยังไม่ได้ใจเหรียญ
ก็ยกเลิกได้นี่ใช่ปะถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ประสาทเสียเลยพี่ มึงโคตรโกสตีนอ่ะจริง มึงกวนตีนจริงไอ้เหี้ย
พี่สุดจัดเลย
กูออกไอ้เหี้ยดีนะกูออกมานี่ตัดออกมาเตรียมก่อนเพื่อนวิ่งออกมาเตรียมไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยเกมนี่วู้
โอเคมีประมาณนี้แหละแต่เรื่องระบบปุ๊บเราเข้าใจกันหมดแล้ว
สวยพี่
ครับพี่หมอ
โอเค
ครับผม
โอเคครับโอเคครับ
ครับหมอแจ็ค
ฝากบอกเพื่อนๆเราด้วยแล้วกัน โอเคไปละ ครับ เราเป็นใหญ่เป็นโตเลยนะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ครับผมเป็นเด็กเดินเขาครับเดี๋ยวนี้
ใช่เหรอเมื่อกี้อยู่ข้างในเราไม่เบาเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เบาเลยนะ
ไม่ใช่ผมครับดูผิดคนละ
คนละคนนะพี่คนละคน
คนละล่างคนละล่างเหรอ
ไม่ใช่
คาถานารุโตะครับคาถานารุโตะ
ใช่ครับ
ขอข้าวเลยเพื่อน
อะไรพี่อะไรพี่
โอเคครับจะหมอไปแล้วครับ
เจอเพื่อนมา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 
612เพื่อนเนี่ยค่ะ
ได้
ไอ้วิกวินมาหนึ่งไอเกมอยู่ว่าเกม
กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่มึงโดนแน่โดนแน่
โอ้ยเจอกันครับ
เอ้ยนี่ไงคือว่าไงครับ
ติดใจแน่มึงติดใจแน่เฮ้ยติดใจแน่
ติดใจ
กูสามไม่ติดใจกับมึงนะ
นี่คืออยากให้เด่นด้วย
แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายกูแค่นี้มันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมฮะ มันงงอ่ะถ้ากูไม่งงกูไม่ให้มึงเปลี่ยนหรอก เชื่อนี่
ก็พอได้อยู่พี่
ก็บอกผมเปลี่ยนสีผมไม่ยอมมาดิ
ติดใจก็ขยันมาเร็วๆด้วยนะครับติดใจอ่ะ
กูไม่ได้จะให้เปลี่ยนสีหรอกกูให้เปลี่ยนลายเฉยตอนแรกอ่ะแต่กูพูดไม่ครบแค่นั้นแหละ
เวรกรรม
ไหวไอเจสบอกไอเจส25-80มาแล้วเจสว่าไง
ไหวถ้าคือ2-2อ่ะยังไงก็ไหวอ่ะ ไหวชิวครับ
ไม่แต่อันนี้เราเรียก2-1ได้นี่
ใช่ใช่
นี่เราเล่น2-1
พาไปเติมกาชาหน่อย
เออเราเรียก2-1ได้
อะไรนะ
เพราะ เคยเล่น
ไปเติมกาชาหน่อยพี่
ใช่ใช่เล่น1-1ก็ได้นะเอ้ยจะเล่น1-1
เทียนพรรษาหล่อวันเดียว
ไอ้เหี้ยเคยเล่นนี่น่าจะหน้าเหลือ2 นิ้วไอ้
รถเปิดไม่ได้
โดนเคยเล่นไอ้โดนคิงไซเช็คก็หน้าเหลือ2 นิ้วเพื่อนกูอะ
คิงไซอยู่ในบอลไอ้แจ็ค
เหรอ เป็นไงครับเป็นไงข้างในเป็นไงบ้างข้างในเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าหัวเขามาติดใจกันอยู่เนี่ยไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยครับ
ไม่ได้ยิน
พี่ว่าไงนะพี่เมื่อกี้
3-2ไอ้แจ็คมึงว่าไหวแบบว่าไหวนะเว้ยเรา
ไหว 3-2
เออ 3-2เอาไหวนะ
ได้เล่นไหมเอาไงได้เล่นแน่นอน
3-2อ่ะได้เล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูพา
ถ้าไม่ได้3-2ก็ได้2-1อ่ะเพราะคิงไซมีแขกก็เคยเล่นอย่างเดียวแก๊งอื่นไม่เกี่ยว
ผม
ได้ผม2-1ได้ไม่ติดไอ้2แก๊งนั้นได้เลยไม่ติด
ไม่เข้าไปถึงเรา2-1กับคิง2-1เคยเล่นใช่ปะ
อ๋อไม่2-1เคยเล่นก็เฮียแล้วคิงไซเขาไหวไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
มันยังไม่กล้าเลยไม่เห็นเหรอวันนั้นไอ้เฮียมันยืนตัวสั่นกันไอ้สัตว์ในสภา
มึงก็ปัดมาดิเอา2-1ก็ได้แบบปัดประสาทมันให้มันกลัวดิให้มันหยอก
เออ2-1นี่2-1ใส่แม่งนี้2-1ใส่แม่งนี้เฮีย
กันนี่เอาเหมือนกันอยากรู้อ่ะ
ปั่นมันเฉยปั่นมันเฉยไม่ได้เอาจริงปั่นมันเฉยอะ
จริง
จะเป็นอย่างไรติดตามตอน
ไอ้เหี้ยมัน18 18มันยังไม่กล้ากันเราเลยสัตว์
ก็รู้อยู่อะไรเสียบเขาเขาไม่เอาหรอก
ไม่เข้าไปฟังไม่ได้เหี้ยเสียดายเนี้ยแหละ
เออ มันเรื่องเดียวกันไม่เหรอวะ กูด่าไอ้เหี้ยสุดแดงให้ดูเพื่อน รอดูสภา
เราไม่ต้องรีบพี่
เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอะไรเอ่ย
เฮ้ยมึงไปฟังดิฟังได้ยินนะยืนหน้าประตูได้ยินนะใครจะฟังไปยืนหน้าประตูได้ยินนะ
หืม
ได้ยินนะได้ยินนะหน้าประตูได้ยินหน้าประตูได้ยิน
มาดูอ่ะมาดูเหมือนกันอ่ะแล้วเขาก็เหมือนโดน พลาดไปแทงมาครับ คือเขาก็ตีโดนผมอ่ะ
อันนี้พี่
ส่งเราไม่โคตรตัวเสือกอ่ะจริงๆอ่ะ จริง
ออกจากหน้าประตูได้ครับ
โคตรตัวเสือกอ่ะไอ้เหี้ยโคตรตัวเสือกอ่ะจริง โคตรแบบโคตรสารแหน่ไอ้เหี้ยแก๊งเราไม่โคตรสารแหน่อะ ไอ้เหี้ยอยาก โคตรอยากรู้ไปซะทุกเรื่องไอ้สัส
ว่าเขาไม่ได้แต่ว่าเขาเสือก
เออ
กันรุ่นเพื่อน
เป้ โอ๊บไม่หนาว
กูถ้ากูบอกเลยนะถ้าฟังได้เหมือนที่กระหลากลางนะกูเลยบอกแล้วเมืองมันจัดอ่ะกูบอกให้แม่งแหลมกันตึมอ่ะกูบอกเลย
มึงส่งไฟล์ให้สภาเลยชุดบัสอ่ะ
แหลมกันตึมอ่ะ
ไฟล์ปรับ1,500ละ
ไม่อันนี้ของผู้หญิงผู้ชาย
มีทั้งมันมีของผู้หญิงอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่เหรอ ทำมาอยู่แล้ว
คือยาวๆกูบอกเลยเขาไม่ได้คุยกันแป๊บเดียว
ไอ้เจ็ดคุยไอ้เจ็ดคุยไอ้เจ็ดมึงคุยนะเจ็ด
ไม่คุย
ไม่มึงก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมากูมีธุระแล้วว่าคุยเสร็จแล้วไม่รู้เรื่องแบบเดี๋ยวเรามาตัดสินใจพรุ่งนี้เพราะเห็นคุยคิงไซส์น่าจะนานก็เลยไม่ได้รอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเพื่อน
เห็นปะภายใน24 ชั่วโมงเรามาทันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
เพราะว่าเขายังไม่ได้ประกาศเริ่มนี่ใช่ปะ
ใช่
ไม่มึงจะได้ไม่ต้องมายืนเปื่อยกันด้วยเพราะว่ามันคุยกันนานเว้ย
เออ
ใช่ได้ไปทำอื่นต่อแบบไปไปไปย้ายไปเพื่อนตรงเนี้ยไปเถอะไม่มีอะไรแล้วเอ้ยเขาไม่เรียกหรอกถ้าเขาเรียกก็รอพรุ่งนี้24 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันใหม่เพื่อน
40เนี่ย
ทำของเนี่ยมึงอย่าไปสนใจมันเยอะพวกเหี้ยนะมึงอย่าไปให้ค่ามันเยอะ มึงอย่าไปสนใจมันเยอะเหี้ยเคอร์เรนต์อ่ะ มันก็เหมือนหมาวัดอ่ะ ที่มันรอแดกเราอะตอนที่เราแบบเป็นเด็กวัดอะเอาง่ายๆตอนเราไม่เป็นพระอะเนาะ
ตามไปไม่ได้ลูกตามไปไม่ลูก
เดี๋ยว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  มีไฟจัดมีไฟจัดเพื่อน
จริงจริงจริง
มีไฟเจเจเพื่อนเจเจเจส่งกูหน่อยเพื่อนเจส่งกูหน่อยเพื่อนเจส่งกูหน่อย เจเป็นเคไม่อยู่ผมก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเล่น2-1เนี่ยเล่น2-1เนี่ย
เอาตำรวจเยอะไปเจนแค่นั้น
เดี๋ยวเล่น2-1เนี่ยไม่มีปัญหาชิล อยู่ผมก็ได้
เนี่ยก่อนที่จะมีใครมาเต็มเนี่ยหม่องเรียกใครอ่ะเรียกอีกคนนึงอ่ะ
หัวสีอะไรบอกไป
เทาๆตาลวะเฮีย
ใช่ครับผมพยานได้นะ
ที่ผมกรอบอยู่ข้างใน
เรียกเขามาแล้วก็ อ๋องจะคุยเรื่องเข้าแก๊ง
ใช่ครับ
คือเขามีดราม่าอยู่แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปอีก
ซึ่งตอนนั้นน่ะ คิงไซที่เหลือคือไปเล่น airdrop 10 คนอยู่
แล้วพอผมจะเข้าไปตีเหรียญก็สภาคนนี้บอกว่ารบกวนออกก่อน
อ๋อใช่ใช่หนูออกหนูเป็นคนพูดเรื่องเหรียญ
คือไอ้เรื่องแก๊งเนี่ยคือพูดไปแล้วแต่คือรอเรื่องมันจบเข้าใจป่ะแล้วตอนเนี้ยก็งงว่า
ตอนเนี้ยมาบอกว่าไม่ให้เข้าเพราะว่าเรื่องเข้าสภาแล้วทั้งที่มาก่อนอ่ะ
มันต้องเป็นกรณีแยกกันคือมาตั้งแต่ก่อนดราม่ามันจะเกิดแล้ว
ผมก็เหตุการณ์เดียวกับคิงไซเลยนะเพราะว่าผมคุยกับ
เขาไม่ให้ตีนะ
สภาตัดจบนะไม่ให้ตีนะ
ไม่เป็นไรจบหรอมันไม่อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้
โดนประมาณนั้นไปแบบว่าเข้าไปเสือกอ่ะ
เอ้า แล้วมันก็เข้ามาเสือกนี่
ใช่ไง
แต่เหตุการณ์มันก็เข้ามาเสือกไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันมีสองรอบไงแบบใส่สูทแล้วแทงไง
อันนี้แยกไปคุยกับตรงนู้นก่อนได้ไหม
โอเค
แยกมา
ไม่เดี๋ยวก็ติดอยู่แล้วหาซื้อเรื่องไม่เรื่อยๆเดี๋ยวก็ติด
ก็คือแบบว่ามันเหมือนที่มันมาเสือกอะครับ ที่มันหัวหมีอะรอบแรกก็คือมันก็ไม่เป็นอะไรถูกปะ ถ้าพาตัดโมคะแต่พอรอบสองอะครับเขาใส่สูตรมาแล้วแจ็คกี้ก็ตีเขาต่ออะมันได้ซื้อติดไง
อ๋อไม่ใช่อันนี้ก็ตอนที่มันใส่สูทมามันก็ตีสวนไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนที่
มันตีสวนคนหัวเขียวนะ
ใช่ใช่ใช่แต่พวกผมไม่ได้ใส่ชุดแก๊งไงมันเขาบอกว่าไม่ระบุเป็นแก๊ง
อืม
ระบุประชาชนครับมันคงบอกไม่ได้ว่าอยู่แก๊งไหนประมาณนั้น
ชินยังครับอันนี้ชินยัง
ปกติครับ
อ๋อเป็นเรื่องปกติเหรอ
ใช่ใช่
โอเค เฮ้ยให้มันรอ24 ชั่วโมงก็ได้นะเพื่อนเพราะเราเขาหมุนไปแล้วนี่ใบอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราคุยตกลงต่อไปก็ได้พรุ่งนี้เพราะเราเหนื่อยแล้วเพื่อนวันนี้เราทำงานมาทั้งวันแล้วเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
งอมเลยงอมแล้วเนี่ย
วันนี้เรางอมแล้วเพื่อนไปเพื่อนไป24 ชั่วโมงเว้ย24 ชั่วโมงเว้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย นี่โคตรเพลียเพื่อนเจสเพลียจริงเพื่อนเจสโคตรเพลียเพื่อน
เพื่อนจริงพี่
หนีพี่
เจสเพื่อนเร็วเพื่อนเจสเพื่อนเจสเจสเร็วเพื่อนเจสเดี๋ยวมันวิ่งออกมาเจสเร็วเจสเจสเพื่อนเจสเพื่อนเพื่อน หนีเพื่อน หนีเพื่อน หนีเพื่อนหนีเพื่อนแล้วเพื่อนเดี๋ยวเรียกเราเพื่อน หนีเพื่อนหนี หนีเพื่อน หนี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 อย่าอยู่นะไปเปลี่ยนชุดเลยนะไอ้สัตว์ไปเปลี่ยนชุดเลยนะไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้สัตว์มึงเปลี่ยนชุดเปิดบอลเดี๋ยวนี้เลย
บอลเหี้ยอะไรมันมาแน่แล้วเปิดบอลมา
แทงแน่นอนอ่ะ มันแทงที่บอลอ่ะ
หนีเว้ย
วันนี้บอลปิดไอ้เหี้ยหยุดราชการ
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เพื่อนธุรกิจเราต้องรันทุกวันเพื่อนไปเปลี่ยนชุดเพื่อนเจสเพื่อนเจสฝากด้วยเพื่อนเจอกันทุกคนเจอกันพรุ่งนี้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 เจอกันเจอกัน
ทำอะไรวะ
เจอกัน
ทำอะไรวะ
ฮะมึงอยู่ไหนเฟรม
เนี่ย
เจเจเออเจเจก็ เออ ก็เซเจก็เหมือนกับกูที่กูไปตีนะกูก็ไม่มีเหตุผลไปตีเขานะ คิงไซก็โดนตีถึงตีสวน